เราจะมาทำการทดลองเปลี่ยนน้ำเกลือเป็นกระแสไฟฟ้ากันนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะคะ 1. เกลือ 2. สายไฟขั้วบวกขั้วลบ 3. บีกเกอร์ 4. หลอดไฟ 5. แผ่นทองแดง และ 6 แผ่นสังกะสีค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการชั่งเกลือปริมาณ 100 กรัมจำนวน 7 แก้ว
หลังจากเตรียมเกลือครบทั้ง 7 แก้วแล้วนะครับ ต่อไปทำการเทน้ำปริมาตร 100 ml ลงในแก้วครับ โดยเทใส่ทั้งหมด 7 แก้ว พร้อมทำการคน และนี่คือน้ำเกลือจำนวน 7 แก้วนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการต่อสายไฟขั้วบวกและขั้วลบนะครับ
หลังจากที่เราทำการเตรียมวัสดุและอุปกรณ์จนครบแล้วนะครับ ลำดับต่อไปเราจะทำการทดสอบดูว่าน้ำเกลือสามารถนำกระแสได้หรือไม่ โดยนำสายไฟขั้วบวกมาเชื่อมกับแผ่นทองแดง นำขั้วลบมาเชื่อมกับแผ่นสังกะสีดังรูปนะครับ
โดยลำดับต่อมา เราจะทำการนำแผ่นทองแดงและแผ่นสังกะสีจุ่มลงในน้ำเกลือจำนวน 3 แก้ว พร้อมทั้งนำสายไฟขั้วบวกและขั้วลบมาหนีบเข้ากับหลอดไฟ พบว่าหลอดไฟไม่ติด แต่เมื่อนำเครื่องวัดกระแสไฟฟ้ามาวัด พบว่าในสายไฟมีกระแสไฟฟ้า โดยมีค่ากระแสไฟฟ้าเท่ากับ 0.036 โวลต์ เราจะทำการทดลองซ้ำทั้งหมด 3 รอบนะคะ โดยเพิ่มปริมาณน้ำเกลือจาก 3 แก้ว เป็น 5 แก้ว และ 7 แก้วตามลำดับ เพื่อหาค่ากระแสไฟฟ้าที่สามารถทำให้หลอดไฟติดได้
และนี่คือการทดสอบเพิ่มปริมาตรน้ำเกลือเป็น 5 แก้วนะครับ พบว่าหลอดไฟยังไม่ติด และเมื่อทำการวัดค่ากระแสไฟฟ้าได้ค่าเท่ากับ 1.262 โวลต์นะครับ
นี่คือการทดลองลำดับสุดท้ายนะครับ เพิ่มปริมาณน้ำเกลือเป็น 7 แก้ว พบว่าหลอดไฟเริ่มมีปฏิกิริยาแสงสว่าง และเมื่อทำการวัดค่ากระแสไฟฟ้า ได้ค่าเท่ากับ 1.386 โวลต์
สรุปผลการทดลอง เราจะเห็นได้ว่า น้ำเกลือสามารถนำกระแสไฟฟ้าได้ โดยทราบได้จากการทดลองน้ำเกลือ และปริมาณน้ำเกลือในแต่ละครั้งจะเห็นได้ว่ามีกระแสไฟฟ้าในแต่ละครั้งไม่เหมือนกัน ยิ่งปริมาณน้ำเกลือเยอะ จะได้กระแสไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้น
Audio Jungle.